นี่ตัวอะไรทราบไหมครับ หลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะ เป็นม้านะ เป็นหมา ไม่ใช่ม้า เป็นสุนัขนะครับ ที่มาจากนรก อ่า เป็นบริวารของพญายมราช นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างเงี้ย หมา อยู่หน้าวิหารนะครับ เฝ้า เป็นโบสถ์ ใครบอกครับ นี่หลวงพี่เนี่ย หลวงพี่รัสเซียเนี่ย บอกว่านี่คือหมา มาจากเมืองนรก เนปาล สร้างบ้านอยู่กลางหุบเขา มีภูเขารอบๆ บ้านก็ไม่อะไรมากมาย เอาหิน เอาอิฐมาก่อก่อก่อกันขึ้น ไม่ต้องฉาบเหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ฉาบทาซะอย่างดีนะ ตกแต่งซะสวยหรู เขาก็เอาแค่อยู่ได้ ที่นี่เคย ถูกแผ่นดินไหวมาแล้ว แต่ตึกอาคารหลังนี้ก็ไม่เสียหายแต่ประการใด ก็ รู้สึกว่าจะแข็งแรงมั่นคง แต่บริเวณ โดยรอบก็จะพังทลายซะส่วนมาก สังเกตเห็นว่าบ้านหลังนั้นก็จะมีรอยแยกอยู่ สามเณรมีหกสิบรูปวัดนี้ หกสิบรูปแล้วก็ แม่ชีอีกเก้า แล้วก็แม่ชีที่บวชสี ถือศีลแปดที่นี่เขาจะใส่ชุดสีแดงนะไม่ใช่ชุดสีขาวเหมือนบ้านเรา บ้านเราใส่สีขาว แต่ที่นี่ถ้าใครใส่สีขาวเขาบอกว่าคนนั้นไว้ทุกข์จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญิงม่ายนะไว้ทุกข์ให้สามีถึงจะได้ใส่สีขาวกัน